เดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะลูกจะเอาเงินไว้ให้แม่ตู้
โอ้ยสาธุ
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
เออพ่อชื่อกินสาธุ ให้อยู่ดีไม่แห้ง
อันนี้ก็จะเป็นเงินของบ่าวแอเนาะ 20,000ให้แม่ตู้เนาะ
โอ้ยบ่ ไม่นะข่อยบ่โยนข่อยบ่
โอ้ย
ได้เนี่ยเอามา
บ่เป็นหยังแม่ตู้
จาน
เอาไว้ให้เจ้า
โอ้ยสาธุสาธุ
ซื้อบักเพชรแป้งนัวนะ
ทุกเลย เอ
โดย
อพ่อชื่อแป้งนัวพ่อชื่อกิน
โดยโดยโดย
โดย
ก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้พี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่บ้านโพนงามเนาะเมืองอาสาพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ พอดี มื้อนี้เฮาก็ มาสัมภาษณ์แม่ตู้เพิ่นเนาะว่า มีคนแนะนำมาเนาะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวลูกเต้าก็บ่มี แล้วก็ เฮือนซานเบิ่งเพิ่นอยู่ก็บ่อนซ้ำที่เห็นเนี่ยเนาะเพิ่นอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสอบถามเบิ่งแม่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันเลย สบายดีเด้อแม่ตู้
โดย
โดย สบายดี ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อแม่
โดยโดย
โดยโดยโดย
ขึ้น เออ
แม่ยับเข้าไปอีกนะ
เนี่ยเออ
โดยโดยโดย แม่เจ้าชื่อหยังแม่
ขโม
แม่เฒ่าคำบูเนาะ
เออไม่เฒ่าขโม
โดยอายุเท่าใดแม่เฒ่า
ข่อยบ่ฮู้เดี๋ยวนี้เออบ่ฮู้อายุนี่
ข้อยบ่ฮู้เนาะ เออ สักประมาณ70 80บ่ได้บ่เนาะ
จักเจ้าก็บ่นเอา
อืม
บ่ฮู้ได้เดี๋ยวนี้ อายุนี่
แม่เป็นคนบ้านนี้เลยบ่แม่เฒ่า
คนบ้านนี้แหละ
คนบ้านนี้เนาะ
บ่ได้ อยู่แช่เลยบ้านอันนี้แหละบ้านเกิดเมืองเป็นแล้วนี่
อืม อืม ลูกเต้าก็บ่มีบ่แม่เฒ่า
บ่มีเพิ่นบ่เอาเป็นตะกอง
มี เพิ่นบ่เอาบ่ เออ
แห่งแต่ข่อยชูคือเดี๋ยวนี้ตาก็บ่เห็นข่อย บ่เห็นหง
โดย แล้ว เจ้าก็อยู่ที่ดินนี้เป็นดินเจ้าบ่
เออเป็นดิน
ดินเจ้าดินเขาหรือดินเจ้า
เป็นดินเอ้ย บ่ดินข่อยนี่แหละ
อืม
ข่อยเอาแต่หลานลุงข่อยญาติกันได้เดี๋ยวนี้ได้ญาติดินได้เดี๋ยวนี้ได้
เออ
จังข่อยชูตาก็ดีได้ เห็นบ่ญาตินี่ข่อยบ่ได้ชูเดี๋ยวนี้ข่อยญาเจ้าญาติดิน เจ้าฮู้บ่บักชังบ่ทักอยู่ภาคนั้น
อืม บ่ฮู้จักได้แม่เอ้ยข้อยก็มาข้อยมาไกล
บ่จัก
ข้อยบ่ฮู้จัก
เออ บักชังนี่มันอยากได้หน้าพ่อเฒ่าข่อย
อืม
ข่อยถือพ่อเฒ่าข่อยหันดิ ฮะ
อืม
มันอยู่หันมันตาย ข่อยถือ
ลูกหลานก็
บ่มี
บ่มาใกล้เลยบ่
บ่มี
บ่มีจักคนเลย
บ่มาไกล บ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง
เออ
มันอยากได้ดินเดี๋ยวนี้มันหยาดหน้าได้เดี๋ยวนี้ได้
เออ โดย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 
ข่อยตายแล้วข่อยนี่ตายย้อนหน้านี่นะแล้วย้อนดินนี่แล้ว เจ้าอยากได้ดินนี่ ข่อยบ่ให้ บ่ได้เลี้ยงข่อย
ซุมื้อนี้ก็บ่มีไผเลี้ยงแม่เฒ่าเลยบ่
บ่มีไผเลี้ยง
บ่มีเนาะแม่เฒ่าอยู่กินจั่งใดซะซุมื้อนี้
ข่อยขอกิน
ขอกิน
ก็เจ้าเฮ็ดนาก็เจ้ายังบ่ให้บอกข่อยบ่จักเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ข่อยก็ดี หักจักแล้วจักบ่แล้วก็เกี่ยวเขาหั่นข่อยบ่เป็นไปเบิ่ง ข่อยก้มไปอยู่เดี๋ยวนี้นั่นได้หาลูกไม้ อย่าเฮ็ดกินลูกไม้
แม่เฒ่ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังแม่เฒ่า
กิน กับอันนั้นลูกไม้หั่นแหละเขาเอาลูกไม้ในนี้นี่
หน่อไม้บ่
ลูกไม้พระบาทจะค่อยนึ่งกิน
โดย มึงกินเนาะ
ต้มกิน จะค่อยไปอีก ไป <laughs> ในห้วยนี่
กินแต่หน่อไม้หั้นแหละ
กินแต่ลูกไม้
เออ
ข่อยบ่เป็นไปเห็นข่อยเป็นไปข่อยหา แนวกินไข่แด่ ไปใช้ก็บ่หา
บัดที่นี่ข้าวสารข้าวหยังนี่จ้ะแม่ก็ไปหาขอบ่
ข่อย
ขอเอา
ขอในบ้านนั่นแล้ว
เออเพิ่น
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกก็เด้ คันอยากให้แล้วเอามาให้ล่ะให้ข่อยกินล่ะ บ่ให้ จักเกิดความก็บ่จักแล้ว
เดี๋ยวนี้หั้นบ่
ข่อยไปใช้พ่อบ้านเห็นเพิ่นบ่ให้เขา เฮ็ดได้ใดเพิ่นบ่ให้ข่อยกินข้าวนี่ข่อยเว้าอันนั้น เฮ็ดนา
ไผบ่ให้กินน่ะ
ก็เจ้าแถวบ้านให้แล้วเฮ็ดได้แถวบ้านได้เฮ็ดได้นี่เด้
เออไทบ้านเฮ็ดนาแต่เพิ่นบ่เอาข้าวให้บ่
ยังบ่ได้ให้บอกข่อยบ่จักเดี๋ยวนี้
เออ
นาเลยนาพ่อเฒ่าข่อย
บัดลูกแท้ๆเจ้าก็มีบ่แม่เฒ่า
ลูกเด้
ลูกแท้ๆนี่
ลูกแท้ๆบ่อยู่เป็นตะกองเลยบ่มีไผมักข่อยอยู่
มีบ่ เออ บัดผัวเจ้าก็ยังอยู่อยู่บ่
อยู่ในใดมันบ่มี
บ่มีบ่
<laughs> เป็นตะกอง
ผัวเจ้ายังอยู่อยู่บ่ บ่มีบ่
บ่อยู่บ่มีผัวอยู่
เออบ่มีผัว
บ่มีไผมัก
อืมอยู่เป็นโสดซุมื้อนี้เลยเนาะ
โสดอยู่โสดนั่นแหละมันนี่ใดเพิ่นบ่มักคันมีผู้มักข่อยก็เอาแล้วนี่
อ๋อ
ข่อยอยู่ผู้เดียว
อืม
ข่อยบ่มักทะมวนอยู่ผู้เดียวไผมัก ทางในใดเพิ่นบ่เอา ข่อยทุกข์ เพิ่นบ่มัก
โดย เดี๋ยวค่อยขออนุญาตถ่ายด้านในแหน่เด้อแม่ตู้
เออโดย
โดย
เขา
อันนี้ก็เป็น บ่อน
เขา
แม่เพิ่นอยู่เนาะแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เนาะ
เขาค่อยว่าให้เอาเข้าโหลดเข้าโหลด
โดย
เข้า
เพิ่นอาศัยอยู่ บ่อน
พอเฒ่าข่อยก็หันได้อยู่ในช่วมหัน
เออ นี่ก็เป็น
แม่ข่อยก็อยู่ในช่วมหัน
บ่อนนอนเลยเนาะ
ข่อยถือ บ่
อยู่นี่เป็นอิหยังเพิ่นอยู่นี่นะ
เป็นหยังมัน
ข้าวของเนาะข้าวของใช้เนาะ
ผีอยู่ในช่วมข่อยหัน
อ้าววะเออ
<laughs> พอเฒ่าข่อย
โดย
เจ้า
ขออนุญาตเด้อ
โดยไปโลด
นี่ก็เป็นบ้องแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ไป เออ
เพิ่นก็ขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ
เอาไปโลด
กินข้าวก็กินกับหมกหน่อไม้เพิ่นว่า
ข่อยยังนึ่งลูกไม้หันในหวดหันในหมาหัน ข่อยยังอยากดังไผ่
เออ เพิ่นว่าเพิ่นสินึ่งอัน หน่อไม้เนาะ
ไม้
สัมภาษณ์เด้อบัดนี้พ่อบักอ่ำเจ้าเด้อเจ้ามันอยู่ใน หน่วยใดอยู่ในหน่วยสัมภาษณ์
พอดีอันเพิ่นก็มาแนะนำแหน่เนาะ
โดย
เนาะ
แม่ตู้นี่นะแม่นว่าขอโทษอยู่ใน ตะแคงพลงามในบ้านพลงามนี้เนาะ
โดย
และบ่มีลูกมีหลาน
อืม เออ
ไปทางอื่นหมดมีแต่ว่าบ่มี
โดย
อืม
พ่อแม่อ้ายน้องก็หมดแล้ว ก็ใช้แต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้หั่นน่ะ
คนในบ้านนี่แหละ อืม
ทางอำนาจการปกครองหรือว่าจะตั้ง
อืม
มีหยังที่ว่าพ่อว่าช่วยเหลือลูกหลาน พ่อแม่ทางนี้เนี่ยก็ขอขออกขอบใจนำข้าพเจ้านี่นะแม่นว่าขอยั่งยืนเนาะทางแม่ป้าแม่ตู้นี่นะ
ยาก เออ
เพิ่นบ่มีแท้ ถ้าว่าเฮ็ดได้
นั่นแหละ
เฮือนน้อยๆช่องห้องหั่นนะ
อืม
ก็ ย่อมือสาธุนำ
โดยค่อยก็ขอให้อั่น แม่ตู้เพิ่นก็ให้มีเรือนมีชานเนาะ
โดย
โดย
อืม
ก็ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นคลิปนี้ลงไปก็บ่าวแอก็ขอให้แม่เฒ่าเพิ่นมี เรือนมีชานดีๆนำเพิ่นอยู่เนาะมีที่มีทาง
โดย
บ่อนเพิ่นอยู่ก็เท่าที่เห็นนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่าวแอมาเห็นก็ เป็นตาสงสารเพิ่นก็หลายเนาะ
อืม
เอามาให้สังกะสีได้จะทุก
โดย แม่ตู้อยากได้สังกะสีเฮ็ดเรือนเนาะกับผาเรือนเนาะ
นี่อยากได้ให้เจ้าปลูกผูกให้ปลูกเขื่อนนะนี่เกยนี่เขาอยากได้เกย
อ๋อ
เด้อ
อยากได้หยังไว้ตำรูปบ่
ตำ
ตำเนาะ อยากได้อันใหม่บ่
อันนี้ แดดเอาฝนตกข่อยบ่เป็นตำเห็นแดดข่อยตำโหจะข่อยไปแลกข้าวกิน
เออ
ข่อยเฮ็ดว่านั่นได้
อยากได้กี้ไปตำรูปเนาะ โดยแล้วเพิ่นก็อยากได้เรือน
โชว์ตาเดี๋ยวนี้ โอ้ยข่อยเฮ็ดได้ใด หงก็บ่เห็นหักหง ตำพายตำอันนั้นแล้วก็เขาไปแลกข้าวกิน
ตำ
แพตำแพ
ผ้าไปแลกข้าว
ข่อยตำแพเฮ็ดยก
อ๋อ อื
เลยข่อยไปแลกกิน
ม
ข้าว ในบ้านนี้
ถ้าบ่มีอันนั้นก็บ่ได้แลกกันเนาะ
คันบ่มีพายบ่มีแพก็
เออ
บ่ได้กิน
บัด
ตำว่านั่นแหละข่อยนี่อันนั้นได้ข่อยชูตาหั่น เฮ็ดน้ำพายบ่ข่อยว่าข่อยชูตา
แต่เจ้ายังเห็นหุ่งอยู่บ่เฮ็ดน้ำพายน้ำหยังก็ได้
โอ้ เห็นก็ว่านั่นนะเห็นก็ได้ ใช้แควเพิ่มก็จักถึกจักบ่ถึกแล้ว ตำไป
มันก็งามอยู่บ่
ยายกข่อยยาแล้ววันนี้ บ่ได้งามเลยขยานี่ข่อยกลัวไว้หั่น
เออ
หูบก็ดียังบ่แล้ว
อื
เท่ามันดีตาข่อยนั่นแหละข่อยตำอีก
ม ยังอยากตำอันพายตำหูอยู่เนาะ อื
ต
ม
ำแล้วแลกข้าวกิน
โดย
ทุกลีได้
แต่ว่าก็มีอั่นชาวบ้านเพิ่นก็ให้ข้าวสารแบบล้าๆอยู่บ่
ไผสิให้
เพิ่นบ่ให้บ่ถ้าบ่มีของแลก
บ่โล บ่มีแนวแลกบ่มีแนวเปลี่ยนก็บ่ได้กิน
แม่เฒ่าก็บ่ได้กินเนาะ โดย
ไผสิมาให้ซื่อๆบ่มีได้
อ๋อ ที่เรือนของเจ้านี่ก็กว้างอยู่บ่แม่ตู้หรือว่าเป็น เฉพาะเรือนบ่อนเจ้าอยู่นี่ ที่ดินเจ้านะ
ดินน่ะดินน่ะ
อ่า
หักหันได้แขดได้ฮะ น้ำบาดาลหันแปะนั่นแปะนั่นงัวหันแปะงัวหัน
เออ
ก็นี่ ก็ไม่บ้านตัวนี้
อืม โดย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 
นี่ แขดมัน บ่ได้กว้าง
โดย
เพราะนั่นก็ข้องหมู ผักนั่นหัน ดิน บ่ได้กว้าง
เดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะลูกสิเอาเงินไว้ให้แม่ตู้
โอ้ยสาธุ
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
เออพ่อซื้อกินสาธุ ให้อยู่ดีไม่แห้ง
อันนี้ก็จะเป็นเงินของบ่าวแอเนาะ 20,000ให้แม่ตู้เนาะ
โอ้ยบ่ มานะข่อยบ่โยนข่อยบ่
โอ้ย
ได้เนี่ยเอามา
บ่เป็นหยังแม่ตู้
จาน
เอาไว้ให้เจ้า
โอ้ยสาธุสาธุ
ซื้อบักเพชรแป้งนัวนะ
ทุกเลย เอ
โดย
อพ่อชื่อแป้งนัวพ่อชื่อกิน
โดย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 
โดย อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
สาธุ
ก็เอาล่ะพี่น้องเนาะก็ หลังจากเราสัมภาษณ์แม่ตู้เพิ่นแล้วก็เป็นตาสงสารเพิ่นหลายเนาะ บ่แอมาเห็นก็ได้ ก็ หลังจากเราสัมภาษณ์แม่ตู้เพิ่นแล้วก็บ่าวแอก็สิขอตัวลาแล้วเนาะพอดีบ่าวแอก็เดินทางมาไกลแหน่ตอนนี้ก็ฝนก็สิตกแล้วเนาะ ก็บ่าวแอก็ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ